มาแล้วจ้า เจ๊ตุ๊กตาคนงามมาอีกแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการประกอบเบรกนะคะ เบรกรถมอเตอร์ไซค์สามล้อ หรือว่าสามล้อเครื่องนั่นเองนะจ๊ะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ช่างมือใหม่ดูคลิปจบทำได้แน่นอนจ้า
ถ้าเบรก ส่วนเก่าบ่ได้เนาะเก่าสิเป็นตาทนกว่า
มากับรถกับอันใหม่เลย ตัวล็อก
อืม เก็บรอบมันไปอีกเทื่อหนึ่ง
เข้าบ่ เข้า
มันบ่ทันได้เข้าสุดมั้ง เข้าบ่ทันได้สุด
อืม ติงอยู่
มันบ่ทันถึงบามันนะ
นี่เข้าบ่
อืมเข้าแล้ว
อิหยัง
นิ่มแล้ว ข้างเดียว
ทางนั้นล่ะ
เดี๋ยวก่อน
อืม จอดที่หลัง
จอดที่หลังกันนะ
อืม
แม่นบ่เอาละ
แม่น
เอาแล้วเนาะ
เอาละ
อันนี้สะดวกเขาออกแบบมาอืม
ตัวดูด <laughs> แล้วสิรีวิวตัวดูดให้นะ
อืม แข็งได้เลย เขา
ถอดจั่งใดก็บ่ออกที่ต้องดูดออก ดูดลูกปืนบ่
กดนี่เลย
ดูดเบรกอ่ะ
นี่
อืม
โดดผ้าเบรกออกเลย ยากเนี่ย
สุดแล้วหรือหมุนใหม่ดู
หืม
บ่ได้เด้ว่าหั่น ก็อันตัวหยัง
น็อตล็อก ไอ้ดุมเขาเนี่ยนะ มันแล้วละ
อืม เอาแน่นส่ำใด
ตึงมือพอละ ก็ ย่านพอถ้ามันสั้นหลิมมันจะบ่อยู่ เดี๋ยวให้มันตึงมันละ อากาศทั้งหมด นะ
สกัดเจ้าไปไส
นะ ใช่อันนี้กัดเราก็เลย ใส่เครื่องมือสั่ง
กิ๊บร้อยตะปู
อืม เก็บล็อก
ตะปูเป็นกิ๊บล็อกแล้ว
เด้อ
คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
นี่เก็บล็อกเรา
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แสดงว่าเคยถอดแล้วอะ
แล้วเจ๊ตุ๊กตาจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ แบบนี้ออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ
เคยถอดเขาถอดใช่ไหม เขาถอดเราเราเอาไปได้เขาก็เลยเอาเขาไปให้เรา
ใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ได้นะจ๊ะ
บ่แม่นมานำมันบ่เอาเป็นตะปู
บ๊ายบายจ้า